شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีมานต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ชีวิตหลังความตาย เป็นเรื่องราวที่ น่าติดตาม ศึกษาหาความเข้าใจ พี่น้องจะได้มีหลักยึดมั่นที่ถูกต้อง พี่น้องจำนวนมากเลยนะครับ ที่ หลงไหลคลั่งไคล้ ที่มีอิทธิพลมาจากภาพยนตร์ หรือเรื่องเล่า ที่มาจากคนต่างศาสนา พอเวลามีการตายปั๊บแยกนี้นะแยกผีสิง พอเวลามีการตายปั๊บสุนัขหอนปั๊บนี่แหละคนตายนี่แหละยังมาวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้ แล้วก็เกิดความเชื่อผิดๆที่ไม่ตรงต่อหลักการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ไม่ตรงต่อสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาบอก ท่านนบีบอกเอาไว้ หลายต่อหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตหลังความตาย เอาละเราก็ได้คุยกันมาติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับว่าสภาพคนชั่ว ในกุโบร์ในอาลัมบัรซักเนี่ยเป็นอย่างไร คนที่นินทาลับหลัง โทษเบื้องต้นของเขาที่อยู่ในอาลัมบัรซักนั้นเป็นอย่างไร คนที่ละเลยต่อการละหมาด ฟังเอาไว้ ไม่สนใจต่อการละหมาดโอ้โห โดนโทษเบื้องต้นที่อยู่ในอาลัมบัรซักนั้นโดนอย่างไร สภาพของคนที่คุยกันในเรื่องฟิตนะห์ คุยกันแล้วคนอื่นเสียหาย ต้องการทำลาย ความน่าเชื่อถือของคนอื่นลง แทนที่จะค่อยๆตักเตือนกัน แต่ก็ พยายามทำลายนะครับผ่านรายการต่างๆ ผ่านสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์สื่ออะไรก็ตามแต่คุยกันในเรื่องฟิตนะห์ ตรงนี้มีโทษ นะครับ ในเบื้องต้นที่อยู่ในอาลัมบัรซัค คนที่ อยู่ในสภาพที่ไม่จ่ายซะกาตโอ้โหก็มีเหมือนกัน ได้กินอะไรที่มันน่าสะอิดสะเอียนขยะแขยงแล้วก็ทนทุกข์ทรมานขนาดไหน คนที่แต่งตัว พี่น้องแต่งตัวสวยงาม ออกไปแล้วก็ไปยั่วยวนเพศตรงข้าม ไปโอ้อวดผู้คน นี่ก็เช่นเดียวกันมีอาดาบมีโทษในหลุมฝังศพ ผู้ชายที่ทำซินาพี่น้อง ผู้หญิงที่ทำซินาโทษเบื้องต้นในอาลัมบารซักมี คนที่โกหกเป็นประจำ นะครับคนที่โกหกปลิ้นปล้อนตอแหลหลอกลวงเป็นประจำมีอาซาบ หนักมากในอาลัมบารซัก คนที่กินดอกเบี้ยก็เช่นเดียวกันพี่น้อง มีอาซาบมีการลงโทษมีการทุกข์ทรมานที่หนักมากนะครับ ทีนี้ มาดูนิดหนึ่งนะพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ เป็นชายเป็นหญิงที่เมื่อสักครู่นี้เกริ่นให้พี่น้องฟังนะครับว่าที่เขาผิดประเวณี ที่เขาทำซินา นะครับคนเหล่านี้โดนอะไร โดนโทษทันอะไรในหลุมศพหรือในโลกบัรซักที่เราเรียกว่าอาลัมบัรซักเนี่ยโดนอะไรพี่น้อง มีหะดีษบทหนึ่งนะ ท่านนาวาซอิบนุซามอานรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานเอาไว้แล้วก็บันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด ก็เป็นเหตุการณ์ที่นบีเล่าต่อเนื่องกันมา จนกระทั่ง ท่านนบีไปเห็นตัวอย่างการลงโทษต่างๆในอาลัมบัรซักหลายตัวอย่าง แล้วท่านนบีก็กลับมาเล่าให้แก่บรรดาซอฮาบะห์ฟัง ในวาระต่างๆนะไม่ได้เล่าครั้งเดียวแล้วก็เล่าหมดเลยไม่ใช่ในวาระต่างๆท่านนบีเห็นการลงโทษบางครั้งท่านก็เล่าให้ 4-5 รายการซอฮาบะห์ที่ได้ยินในวันนั้นก็รายงานหะดีษมาถึงเรามีอยู่เรื่องหนึ่งผู้ชายผู้หญิงที่ทำซินา ท่านนบีบอกว่าฟันตอลักนาอิลาซักบิน มิสลิตตันนูร อะลาฮูฎอยยิกุน วะอัสฟะลูฮูวาซิอุน ยะตะวักกดูตะฮตะฮูนารอน ท่านนบีบอกว่าเราหมายถึงท่านนบีและแกญิบรีน บางริวายะบอกว่าท่านมีกาอีนมาด้วย ได้เดินทางต่อมา เห็น อัลลอฮ์ให้นบีเห็นไม่เห็นหลุมขนาดใหญ่หลุมหนึ่ง ซึ่งหลุมเนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนกระโปรงผู้หญิงก็คือไอ้ตรงปากหลุมเนี่ยแคบ แล้วก็ตรงก้นหลุมเนี่ยจะกว้างออกอย่างนี้กว้างนบีก็ขึ้นไปดู อะลาฮูดอยยิกุลเนี่ยตรงปากหลุมเนี่ยมันแคบแล้วก็ตรงก้นหลุมเนี่ยมันจะกว้างออกอย่างมากมาย เป็นหลุมขนาดใหญ่ ที่ อัสฟาลูฮูวาซิอุน ก้นของหลุมเนี่ยนะจะกว้างกว้างมากเลย จุคนได้เยอะ แล้วก็ ข้างใต้เนี่ยก็จะมีไฟลุกพรึบ พรึบพรึบขึ้นมาแล้วก็มีความร้อนระอุอย่างมากทีเดียว ฟะอิซาอิกตะรบะ อิรตะฟะอูฮัตตากาดะอัยยัครุจู เมื่อ ไฟเนี่ยมันเข้าใกล้หมายถึงว่ามีคนอยู่ในนั้นบริเวณนั้นข้างใต้เนี่ยนะครับเหมือนกับ ตะแกรงปิ้งปลานะพี่น้อง เหมือนกับตะแกรงปิ้งปลาเนี่ย คนเนี่ยก็ยืนบนตะแกรงเยอะไปหมดเลยไอ้ข้างล่างเนี่ยเป็นไฟที่ร้อนระอุ พอไฟมันลุกพรึบขึ้นมาไอ้พวกนี้ก็ ตายแล้วก็อะไรล่ะหมายถึงว่าพยายามปีนป่ายเพื่อที่จะหนีออกมา ฮัตตากาดะอัยยัครุจู จนกระทั่งพวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในหลุมไฟขนาดใหญ่ขนาดนั้นนี่นะ ตายป่ายปีนขึ้นมาเกือบที่จะออกจากปากประตูหรือว่าปากหลุมอันนั้นแล้วนะครับ วะอิดาคอมาดัตรอจาอูฟีฮา เมื่อไฟมันลดลงไป ไฟมันลดลงไปพวกเขาเหล่านั้นก็กลับไปอยู่ที่เดิมอีก วะฟีฮาริจาลุนวะนิซาอุน อุรอตุน คนที่อยู่ในนั้นนี่นะ มีทั้งคนหนุ่มคนสาวผู้ชายผู้หญิงที่แก้ผ้าล่อนจ้อน เปลือยกายล่อนจ้อนอยู่ในนั้นพี่น้อง ฟะกุลตุ ฉันก็กล่าวถามท่านญิบรีนหมายถึงว่าผู้ชายกลุ่มหนึ่งผู้หญิงกลุ่มหนึ่งอยู่ด้วยกันพี่น้องโดนปิ้งบนตะแกรงอยู่ในหลุมขนาดใหญ่ที่ปากหลุมมันเล็ก ก้นหลุมมันใหญ่เหมือนกระโปรงผู้หญิงนบีชะเง้อไปดูโอ้โหเห็นเหตุการณ์ตรงนี้แล้ว ยาจิบรีนมันฮาดาโอ้จิบรีนเอ๋ย นี่ใครกันเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยมันใครกัน กอลาหมายถึงท่านจิบรีนแล้วก็ท่านมีกาอีน ก็กล่าวตอบท่านนบีมุฮัมมัด <coughs> ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอินตอลิกอินตอลิก โอ้นบีไปไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือในสำนวนหะดีษตรงนี้บอกอย่างนี้นะไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วตอนหลังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้รับคำตอบจากท่านจิบรีนว่าวัลลซีรออัยตะฮูฟิศซักบิฟะฮุมอัซุนาต และ สิ่งที่ท่านเห็นในหลุมขนาดใหญ่ ที่ปากหลุมมันแคบก้นหลุมมันกว้างนี่นะที่มีผู้หญิงผู้ชายแก้ผ้าแก้ผ่อนอยู่ในนั้นแล้วก็ถูกปิ้งบนตะแกรงนี่นะไฟลุกพรึบขึ้นมาไอ้พวกนี้ก็ปลายปีนขึ้นมาหนีไฟแต่มันร้อนระอุมาก คนเหล่านี้คืออัซซุนาตบรรดาผู้ชายบรรดาผู้หญิงที่ทำซินากัน นี่คือโทษเบื้องต้นพี่น้องสำหรับคนที่ทำซินาที่อยู่ในอาลัมบัรซัก เป็นไงครับพี่น้อง น่าสยดสยอง น่าหวาดกลัวขนาดไหน นี่เป็นโทษเบื้องต้นอย่างเดียวนะ ทีนี้ เราไม่รู้นะครับว่าซินาตรงเนี้ยหมายถึงซินาใหญ่หรือซินาเล็ก วัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้ ไอ้ซินาเล็กๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นซินาเหมือนกัน แต่จะถูกลงโทษถึงขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ยวัลลอฮุอาลัมอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงรู้ดียิ่งในเรื่องนี้ วัลลอฮุอาลัมแต่ว่าถ้าทำซินาใหญ่นี่นะชัดเจนเลยว่าโทษเบื้องต้นของการที่จะไปอยู่ในอาลัมบัรซักมันเป็นแบบนี้ก็คือถูกลงโทษ ถูกจับไปขังไว้ในหลุมขนาดใหญ่หลุมนั้นเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกระโปรงผู้หญิงแล้วก็ อยู่ในลักษณะที่เวลาไฟมันลุกพรึบมาจากข้างใต้พวกนี้ก็จะปีนป่ายหนี แล้วก็ร้อนระอุอย่างมากแล้วก็หนีไม่พ้นก็ถูกลวกถูกเผานะครับเจ็บปวดอย่างยิ่งเนี่ย แต่ว่าไม่ตายนะพี่น้องจำเอาไว้ หลังจากที่เราตายจากโลกดุนยานี้ไปแล้วไม่ตาย หลังจากนั้นไม่ตาย ดังนั้นใครก็ตามแต่พี่น้อง ที่ ผิดไป ละเมิดไป ฝ่าฝืนไปในเรื่องนี้ พยายามอย่างยิ่งนะพี่น้องเรามีอัลลอฮ์ เรามีพระผู้เป็นเจ้าของเราเรามีพระผู้อภิบาลของเรา เตาบ้าตัวซะพี่น้อง ขอลูกโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะ อย่าดื้อด้านเลยยังไงก็หนีอัลลอฮ์ไม่พ้นหรอก คนหนุ่มคนสาวอย่านึกว่าจะไม่ตายนะ <coughs> คนหนุ่มคนสาวตายเร็วๆก็มีนะ อย่างอายุแค่25ตายก็มีเยอะแยะ อย่างอายุแค่31ตายก็มีเยอะแยะอย่าชะล่าใจ ผิดไปแล้วเนี่ยไม่มีปัญหา อัลลอฮ์ก็ให้นบีมาบอกนะ ผิดไปแล้วเนี่ยด้วยวิสัยของการเป็นมนุษย์ไม่มีใครหรอกที่จะไม่ผิดอัลลอฮ์ก็ให้ประตูแก้ไขมาว่า บอกว่าอยากจะลบล้างไหมความผิดที่มีอยู่ ถ้าอยากจะลบล้างความผิดที่มีอยู่ <coughs> สิ่งที่ทำผิดไปน่ะกล้าหรือเปล่าล่ะ กล้าที่ จะเป็นผู้ที่สำนึกผิดกับอัลลอฮ์ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ขอลูกโทษต่ออัลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เสียใจกับสิ่งที่ทำผิดไป ทำแค่นี้อัลลอฮ์อภัยให้หมดเลย จะทำซินามากี่ครั้งก็ตามแต่ แต่ถ้า ไม่ยอมเตาบ้าตัว นี่คืออาซาบนี่คือโทษเบื้องต้นที่อยู่ในอาลัมบัรซักของบุคคลที่ทำซินานะครับ ดูต่อ สภาพของคนที่โกหกเป็นประจำ สภาพของคนที่โกหกเป็นประจำ เป็นยังไงพี่น้อง คนที่โกหกหลอกลวงปิ้นป้อนตอแหลนะครับทั้งหมดแหละภาษาไทยมีเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องระมัดระวังไว้ให้ดี พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ต้องมีศาสนาของอัลลอฮ์มากๆคำพูดที่พูดไปกับลูกค้าเนี่ยนะ โกหก เป็นประจำหรือเปล่า ปลิ้นป้อนหลอกลวงนะครับเสแสร้ง มากน้อยเพียงใดในแต่ละวัน อันเนี้ยโอ้ยไม่ได้กำไรเลยนะเนี่ยขายเนี่ยขายเท่าทุน ขายเท่าทุนจริงๆเลยวัลลอฮิอัลลอฮ์บางทีสาบานกับอัลลอฮ์อีกด้วย แต่หารู้ไหมว่าเนี่ย กำไรตั้งไป10 บาทขายกิโลนั้น เนี่ยแบบเนี้ยเลิกซะพี่น้องโกหกปิ้นป้อนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะที่ผมต้องเตือนพี่น้องที่อยู่ในตลาดเนี่ยเพราะว่าการแข่งขันในตลาดเนี่ยมันสูงนะพี่น้องโอ้โหร้านนี้ขายดี โอ้โหร้านนู้นเหมือนเทน้ำเทท่าเลยขายดิบขายดีกำไรมหาศาล เอ๊ะทำไมของเรา มันพออยู่ได้ เดือนหนึ่งก็มีเหลือสัก 1,000 2,000โอ้โหร้านนู้นเดือนนึงเหลือหลายหมื่นน่ะ มันแข่งขันกันพอเวลาไอ้นู่นได้เราก็อยากจะได้บ้างเอ๊ะเขาทำยังไงกันไปฟังโอ้มันมีเล่ห์เหลี่ยมมีชั้นเชิงมีการเสแสร้งมีการโกหกตอแหลหลอกลวงเข้าไป นี่แหละ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นถูกประทับตาว่าเป็นคนโกหก วงการนักการเมืองก็มีการโกหกเยอะ วงการโต๊ะครูนี่ก็ไม่ใช่น้อยนะพี่น้องเยอะเรื่องโกหก หะดีษไม่มีว่ามีไอ้นี่ไม่ใช่ศาสนาบอกโอ้ทำได้ทำได้ มีเยอะ โกหกตอแหลปิ้นป้อนหลอกลวงเสแสร้ง โดนอะไรพี่น้องนี่ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกต่อไปอีกว่าฟันตอลักนา พวกเราก็เดินทางต่อไป หะดีษบทนี้หมายถึงท่าน จิบรีลแล้วก็ท่านมีกาอีน ท่านจิบรีลกับท่านนบีเดินทางกันต่อไปคือคล้ายๆกับว่าอัลลอฮ์เนี่ยใช้ให้จิบรีลพาท่านนบีผ่านไปยังสภาพแบบนี้ ให้ท่านนบีได้ไปเห็นได้ไปมองดูคนที่ถูกทรมานในหลุมศพเนี่ยเป็นยังไงเป็นโทษเบื้องต้น ฟาอิดารอจุลุนจาลิซุนพี่น้องฟังให้ดีนะวะรอจุลุนกออิมุน บิยะดีฮิ กัลลูบุนมินฮะดีดิน เมื่อฉันผ่านมาฉันก็เห็นชายคนหนึ่งนะนั่งนี่นั่งแบบเนี้ย นั่งบนเก้าอี้หรือนั่งบนโขดหินเนี่ย แล้วก็มีผู้ชายอีกคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลัง ในมือเนี่ยถือเคียวที่มาจากเหล็กแหลม หรือขอเกี่ยวที่คมกริบแล้วก็แหลมด้วยแหลมคม ฟะอินนะฮูยุดคิลุซาลิกัลกะลูฟีชิดกิฮิฮัตตายับลุกะกอฟาฮู ซุมมะยัฟอะลุบิชิดกิฮิอัลอาครมิลซาลิก วะยัลตะอิมุชิดกุฮูฮาซาวะยะอูดุวะยัศนะมิสละฮู เข้าไปข้างหลังนี่นะถือเคียวอาจจะเป็นเคียวอย่างเงี้ยนะครับแหลมคม จับเข้าไปนี่ นะครับเกี่ยวที่ริมฝีปากเนี่ยเกี่ยวริมฝีปากแล้วก็เกี่ยวไปข้างหลัง แล้วก็ข้างนี้ก็เหมือนกันเกี่ยวที่ริมฝีปากแล้วก็เกี่ยวไปข้างหลัง นะครับ แล้วก็บางริวายะบอกว่านี่จิ้มที่ตาจิ้มที่นี่จิ้มที่เนี่ยที่หน้านี่ที่แก้มนี่นะ แล้วก็เกี่ยวไปข้างหลัง นะเกี่ยวไปถึงหูจิ้มที่ตาเนี่ยเกี่ยวไปถึงหูเอาหรอ พอโดนเกี่ยวฟุบเข้าไปพับมันก็ขาดเนี่ยพอขาดเพราะเป็นแผลเวอะเลือดคงไหลอาบเลยแหละ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้พอหันมาเกี่ยวข้างนี้อีกเกี่ยวหนึ่งสองสามพอเกี่ยวข้างนี้แล้วเนี่ย ร้องโอยโอยโอยหลังจากนั้นไม่นานก็เกี่ยวข้างซ้ายอีก พอเกี่ยวข้างซ้ายเสร็จปั๊บร้องโอยโอยโอยหลังจากนั้นไม่นานเกี่ยวข้างขวาอีกเป็นอย่างเนี้ย ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผมอ่านหะดีษแล้วใจมันหายนะ ท่านนบีก็บอกว่ายาจิบรีนมาฮาดา โอ้จิบรีนเอ๋ย นี่มันอะไรกันเนี่ย กอลาทางจิบรีนแล้วก็ท่านมีกาอีนก็บอกว่า อินตอลิกอินตอลิกไปไปไปเราไปกันก่อนเถอะไปดูเฉยๆไปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในภายหลัง ตอนหลังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้รับคำตอบนะครับว่า อัมมัลลซีรออัยตะฮูยุชักกุชิดกุฮูฟะกัซซาบุนยุกัซซิบุบิลกะซิบะ ส่วนที่ท่านเห็นว่า ถูกหมายถึงจับนั่งบนโขดหิน แล้วก็ถูกเอาเคียวอันแหลมคมเนี่ยเกี่ยวปากเกี่ยวตาเกี่ยวแก้มเกี่ยวไปถึงท้ายทอยเกี่ยวไปถึงท้ายทอยเนี่ยนะ คนคนนี้คือกัซซาบุนเป็นจอมโกหก หลอกลวงเสแสร้งปิ้นป้อน คนเหล่านี้แหละวันกิยามะห์โกหกหลอกลวงปิ้นป้อนเสแสร้งนี่นะคนเหล่านี้ จะเป็นบุคคลที่ถูกลงโทษ สถานแรกก่อนนะไม่เบาแล้วผมอยากจะบอกสถานเบาไม่ใช่ เป็นโทษเบื้องต้นนะสถานแรกโทษเบื้องต้นสำหรับบุคคลที่โกหกตอแหลปิ้นป้อน โดนแบบนี้โดนแบบนี้ ผมเองต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ อย่าให้สิ่งที่ผมสอนไปเนี่ย มันเป็นเรื่องไม่จริง และถ้าเรื่องไหนก็ตาม ที่มันผิดพลาดไปหรือมันไม่ถูกต้อง พี่น้องต้องบอกผมนะ ผมก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่อาจจะมีผิดพลาด แต่ก็จะพยายามไม่ให้ผิดพลาด แต่ถ้าเห็นช่องโหว่ผิดพลาดเมื่อไหร่ก็โทรศัพท์มาคุยกัน นะครับ ฉันพี่ฉันน้อง เป็นพี่น้องร่วมกันในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องคนโกหกโดนแบบนี้ นะครับคนโกหกโดนแบบนี้ฟายุสนะบิฮีอิลายามิลกิยามะห์ และเขาก็จะถูกทำแบบนี้แหละ จนกระทั่งไปถึงวันกิยามะห์ ไม่รู้อีกด้วยว่านานเท่าไหร่เราไม่รู้โดนทำแบบนี้แหละแล้วตายก็ไม่ตายเจ็บปวดก็เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสอยากจะตายใจแทบขาด มันก็ไม่ตายพี่น้อง นี่คือลักษณะของคนที่โกหก ลักษณะของคนที่ปลิ้นปล้อนหลอกลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการเมืองต้องจำเอาไว้นะ นักการเมืองเนี่ย เขามีสูตรอยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่า ทำยังไงก็ได้ จะพูดยังไงก็ได้พูดไปเถอะพูดให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ให้คู่แข่งนั้น เลวลง ให้คู่แข่งนั้นลดลงเสื่อมเกียรติเสื่อมศักดิ์ศรีเป็นคนเลวทรามต่ำช้าพูดให้ตัวเองเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็ให้คนอื่นเขาเลวลงนี่คือวิสัยของนักการเมืองที่ไม่มีศาสนานะ ไอ้ที่มีศาสนานี่ก็ว่ากันอีกอย่างซึ่งมันน้อยเต็มทีนะ พูดอะไรอะไรไปโดยเฉพาะ หะดีษบางบทบอกว่าฟะตุฮมัลอันฮุฮัตตาตับลุกัลอาฟาก การโกหกตรงนี้นะ มันไปไกลมากจนกระทั่งไปถึงขอบฟ้าด้านนู้นขอบฟ้าด้านนี้ โอ้โหตรงนี้มันหมายถึงคนที่อยู่ในวงการสื่อด้วยแหละ ที่พูดอะไรโกหกปิ้นป้อน เพราะสื่อเนี่ยจะเป็นโทรทัศน์ทีวีวิทยุอะไรก็ตามแต่มันไปไกลสุดขอบฟ้า โกหกสักคำเดียวเนี่ย มันก็คือการโกหกที่จะสร้างความเสื่อมเสียให้แก่คนในสังคมมากเหลือเกิน ดังนั้น คนที่พูดในที่สาธารณะ ระวังให้ดี แม่ค้าในตลาดก็เหมือนกันเพราะในตลาดมีคนเยอะ พูดกันเราโกหกให้เขาเขาก็พูดกันต่อพูดกันต่อในที่สุดมันไปไกล ไปไกลมาก การโกหกในลักษณะเช่นนี้พี่น้องเป็นเรื่องของการถูกทรมานในหลุมฝังศพ นะครับซึ่ง <coughs> ในหลุมฝังศพที่เราเรียกว่าอาลัมบัรซัค นะครับ ที่คนตายทั้งหลายเนี่ยจะถูกนำไปสถิตไปอยู่ไปพำนักอยู่ที่นั่น คนดีๆอัลฮัมดุลิลลาห์ คนดีๆเนี่ยในกุรอานบอกว่าจะไปพบเจอกัน นะไปพบเจอกันแล้วก็คนที่ในหะดีษบอกนะบอกว่าคนดีๆที่ไปเจอกันเนี่ยนะ พอเวลาเขาไปเจอคนที่ตายมาก่อนแล้วเนี่ย เขาก็จะถามว่าอ้าวแล้วก็คนนั้นคนนี้ ลูกฉันล่ะแล้วก็พ่อฉันล่ะหรือว่าเพื่อนฉันล่ะเนี่ยไอ้คนข้างๆบ้านเนี่ยที่เขาตายมาก่อนไปไหนกันล่ะ ก็จะได้รับคำตอบว่า อันนี้อย่าไปยุ่งเขาเลยเขาถูกนำไป อะไรนะลงโทษตามสิ่งที่เขาทำในดุนยานี้ก็จะมีการตอบกันแบบนี้อันนี้หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าให้เราฟังแต่ทีนี้ สิ่งที่เราควรที่จะอ่านบ่อยๆศึกษาทำความเข้าใจบ่อยๆวันนี้รู้ไปแล้วนะ คนที่ทำซินาชายหญิงที่ทำซินาเนี่ยเป็นอย่างไรโอ้โหโดนหนักมาก คนที่โกหกปิ้นป้อนเนี่ยเป็นอย่างไร ปากเนี่ยเราพูดทุกวันนะพี่น้อง นอกจากคนใบ้ นะครับไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คนบ้ามันยังพูดเลย นะครับแต่คนบ้านั้นพูดอะไรไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาโทษเขา แต่สำหรับพวกเราเนี่ยพี่น้อง พูดอะไรอะไรไปเนี่ยต้องระมัดระวังให้มากๆให้มากที่สุดไอ้เรื่องไม่จริงอย่าพูด การโกหกเพียงครั้งเดียวเนี่ยนะ อุลามะเขาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ ชัยฏอนจะสามารถ ต่อยอดให้เราได้อีกหลายคำพูด ถ้ากล้าโกหกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูนะ เรื่องที่สองจะมาเรื่องที่สามจะมาเรื่องที่สี่จะมาแล้วก็จะกลายเป็นวิสัยของเราเลยโกหกอยู่เป็นนิจสิน โกหกอยู่เป็นประจำ นี่คือสิ่งที่ควรอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่างควรอย่างยิ่งที่จะต้องเตือนกันนะครับแล้ว ในเรื่องของคำพูดเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ <coughs> ต้องระมัดระวังให้มากๆนี่วันนี้เรื่องโกหกอย่างเดียวนะที่โดนโทษทันอย่างนี้ เรื่องอะไรอีก เรื่องนินทาลับหลังเอาว่าไปแล้วนินทาลับหลังแปลให้ฟังไปแล้วแล้วก็เรื่องคุยกันแล้วสร้างความเสื่อมเสียเสียหายให้แก่ผู้คน นะครับก็คุยไปแล้วเหมือนกันว่าโดนอาซาบอะไรในหลุมฝังศพวันนี้คนที่โกหกเนี่ยค้าขายก็โกหก ไปประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็โกหก แต่ละวันนี่โกหกเป็นสิบสิบคำเป็น20 30 ครั้งอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าโกหกเป็นนิจสินโกหกอยู่สม่ำเสมออย่างนี้หนักแน่ครับพี่น้องอาการนี้หนักแน่ ในอาลัมบัรซักโดนเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์พี่น้อง ก่อนจะพูดอะไรเนี่ย มันต้องผ่านนะครับผ่านเครื่องกรองตรงนี้นิดหนึ่งก่อน ผ่านเครื่องกรอง เพราะเครื่องกรองตรงนี้แหละก็จะได้คิดตึกตองดูว่า สิ่งที่เราพูดไปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหม เป็นสิ่งที่ดีไหม นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พูดทิ่มแทงคนอื่นก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ ไอ้พูดทิ่มแทงคนอื่นเนี่ยเขาเรียกว่า ทำให้คนอื่นต้องได้รับความเดือดร้อนเดี๋ยววันหลังจะเอาเรื่องนี้มาคุยด้วย เป็นชีวิตหลังความตายเหมือนกันพี่น้องพูดทิ่มแทงคนอื่น สอนศาสนาก็ ต้องทิ่มแทงคนอื่น ถ้าไม่ทิ่มแทงคนอื่นเขาก็จะไม่ฟังเนี่ยสอนศาสนาแบบนี้อันตรายนะ จึงกระทั่งคนบางคนเนี่ยอาจารย์บางท่านเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ พูดเรื่องศาสนาทีไรต้องมีเรื่องทิ่มแทงคนอื่น แล้วก็อ้างตัวตนเองเนี่ยเป็นซุนนะซุนนะซุนนะ ซุนนะเนี่ยเขาไม่สอนศาสนาแบบทิ่มแทงคนอื่น ต้องสอนศาสนาแบบพึงสอนให้เขารู้สงสารคนที่ทำผิดสงสารคนที่ยังไม่เข้าใจค่อยๆบอกค่อยๆเตือนโน้มนำเขา โน้มน้าวเขาเข้ามาสู่ความเข้าใจที่ตนเองต้องการป้อนให้ มีมิตรไมตรีที่ดี ไม่กระโชกโคกหากไม่ด่าทอไม่สับโขกไม่ต่อว่า คนที่เขาไม่เหมือนกับเรา ท่านนบีบอกอย่างนี้นะอัลลิมู วะลาตุนัฟฟิรูท่านทั้งหลายพึงสอนเถอะพึงสอนพึงให้ความรู้ อย่าไปไล่ตะเพิดคนออกจากศาสนาด้วยอาการที่ทิ่มแทงสับโขกต่อว่า นะครับทับถมผู้อื่นอย่าทำอย่างนั้น โทษทันของคนเหล่านี้มีนะครับในอาลัมบัรซักวันนี้เราคงได้สองเรื่อง เรื่องคนที่ทำซินาเป็นยังไงผู้ชายที่โกหกผู้หญิงที่โกหกอยู่เป็นประจำโดนอาซาบโดนโทษทันในอาลัมบัรซักอย่างไร นะครับก็ฝากไว้กับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
شكوت إلى وكيعي سوء حفظي.